AI มาอีกแล้วนะคะ อัปเดต AI นิดนึง อันนี้ว้าวมากเลยดูนะจานเนี้ยโอ้โห อันนี้เราไปกินที่เชียงใหม่มานะ จานเนี้ยคือกระดูกหมู กระดูกหมูย่าง กระดูกหมูย่างน่ากินมากเลย เราจะเปลี่ยนกระดูกหมูย่าง ให้เป็นไก่ย่างนะโดยใช้ Magic Edit ของ Canva อันนี้เป็นเบื้องต้นนะขยับแปรงนิดนึงให้มันใหญ่พอดี จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ลบในส่วนที่เราต้องการเปลี่ยนวัตถุนะอันนี้เราจะเปลี่ยนกระดูกหมูให้เป็นไก่ย่างนะดูสิ เสร็จแล้วพอเราระบายสีที่เราต้องการเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็มาดำเนินการนะตรงช่องนี้ให้เป็นเราก็พิมพ์เข้าไปเลย พิมพ์ให้เป็นอะไก่ทอดแล้วกัน เราโอ้พิมพ์ไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่โอ้งงงไก่ทอดมองไม่เห็นเลยนะ ขยายอ่ะนะ เราจะเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยซี่โครงหมู ให้เป็นไก่ทอด เสร็จแล้วเราก็คลิกเลย คลิกดำเนินการคลิกเสร็จเนี่ยคลิกเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งว้าว เดี๋ยวลองดูสิว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไง เนียนไหม นี่คือการทำงานของ AI นะ มันว้าวจริงๆ ว้าวมากๆ ดูดิ นี่ไง ว้าวเราเปลี่ยนซี่โครงหมูอันโตๆเมื่อกี้นี้ให้เป็นไก่ทอดได้สีสันสวยงามแล้วเนียนด้วยสิ เห็นไหมเขามีไก่ทอดมาให้เราเลือกด้วยนะ ไก่ทอด ไก่ทอด ปีกไก่สะโพกไก่อะไรงี้ สุดยอดมากๆ ว้าวมากๆ แล้วงี้เราจะรู้ได้ไงเนี่ยอันไหนภาพจริงอันไหนภาพเท็จดูสิอันนี้เอาเทียบนะ เห็นไหมนี่กระดูกหมูนะอันนี้ไก่ นี่กระดูกหมู อันนี้ไก่ ว้าว ไก่กระดูกหมูของจริง ไก่ของที่ AI สร้างมาที่เราต้องการเปลี่ยน ใช่ไหมเราแค่เอาภาพที่มี